เดี๋ยวเราไปราศีต่อไปกันเลยค่ะ เป็นราศีสุดท้ายแล้วนะคะ
ราศีสุดท้ายในจักรราศีคือราศีมีน
ค่ะ
ไพซิสนะของฝรั่งเขาเรียกไพซิสหรือปลาคู่ เป็นเป็นปลาคู่
ชู ราศีมีนแล้วค่ะ
ราศีมีนนะท่านที่เกิดระหว่างสิบเก้ากุมภาถึงยี่สิบมีนาเป็นราศีไพซิสหรือปลาคู่คือปลาที่ว่ายทวนน้ำกับตามน้ำราศีเนี่ยเขาเรียกราศี artist ราศีศิลปิน
ค่ะ
แบบจอห์นเลนนอน Imagine เพลงที่ ฮิตมากนะฮะเราให้คุณ มุกเสี่ยงหยิบไพ่ห้าใบเป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ ก็ชาวราศีมีนนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนั่นเองนะคะ สีประจำเนี่ยจะเป็นสีน้ำทะเล สีม่วง สีแดง หรือสีฟ้าอมเขียวนั่นเองค่ะ
นี่เราจะเสี่ยงห้าใบนะฮะเป็น สิบสอง ราศีเนี่ยเป็นราศีสุดท้ายในจากราศีเป็นราศีของคนช่างฝันศิลปิน ติด อารมณ์อาร์ติสสูงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพวกราศีมีน
ค่ะ เช่นเคยนะคะ
นะ
การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภค่ะ สวัสดีแฟนรายการทุกท่านเลยนะคะ มาเรื่องของการงาน
ถ้าจะว่าไปในสิบสองราศีเนี่ยราศีมีนนี่ ปึกสุดเลยอ่ะ โดยเฉพาะผู้ชายเพราะขึ้นไพ่ Emperor เป็นไพ่จักรพรรดิ เป็นไพ่ที่ใหญ่สุดสำหรับมนุษย์ผู้ชายที่จะได้นะฮะไพ่ Emperor คือไพ่จักรพรรดิถ้าเทียบตามตำนานเทพเจ้ากรีกอ่ะนี่คือซุสคือ เจ้า the god of god ทั้งปวงอ่ะตามตำนานกรีกอ่ะซุสคือเทพที่ใหญ่สุดดาวพฤหัสอ่ะว่างั้นเถอะถ้าจะเป็นดูแบบอาจารย์บุญคุ้มสุภาอาจารย์บุญเรืองนี่คือดาวพฤหัส
ค่ะ
นั้นชาวราศีมีนน่ะไม่ต้องใครอื่นเลยเพื่อนผมเองอ่ะที่อยู่บริษัททวินเฟรมเขาเป็น เอ็ม ดี แล้วนี่คือเป็นทำงานก็เป็นระดับ เอ็ม ดี เป็น Managing Director น้องจากเจ้าของอ่ะรองใหญ่จากเจ้าของมาเขาไม่มาบริหารอันนี้คือ
ได้เลื่อนตำแหน่ง
ตำแหน่งบริหารสูงสุดถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นรัฐมนตรีเป็น นายกเป็นตำรวจทหารก็ระดับนายพลเลยถ้าเป็นพ่อค้าก็เจ้าสัวอะไรเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเด่นที่สุดในสิบสองราศีเลยเรื่องงาน
ก็คืออาจจะมีการได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่า
เป็นใหญ่
ได้โชคทางเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ต่อไปการเงินค่ะ
ขึ้น การเงินก็เป็นโอ้โห Wheel Fortune เนี่ยมันเฮงจริงเลย ว่าวันนี้เป็น Wheel Fortune เป็นกงล้อมหาสมบัติ
ค่ะ
เป็นโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คือทั้งยศก็ขึ้นตำแหน่งก็ขึ้นการเงินก็แบบมีเงินซื้อบ้านเพิ่มมีซื้อที่ซื้ออะไรคือพอกพูนทั้งทรัพย์และยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่งการงาน เด่นมาก
ค่ะ การเงินก็ดีการงานก็ดีเดี๋ยวเรามาลุ้นเรื่องของความรักดีกว่าค่ะ
ได้เจ็ดเหรียญก็คือ มีครบบริบูรณ์ทุกอย่างทั้งอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์เงินทอง ความรักก็ขึ้นเจ็ดเหรียญก็ ถ้าขึ้นเป็นจักรพรรดิแล้วเนี่ยเรื่องความรักนี่มันเหมือนมันก็ ชอบผู้หญิงคนไหนก็ถอย ถอยรถให้เขาได้เลยอ่ะ
ค่ะ
มันก็คือ ก็ดวงเฮงสุดแล้วไงมีทั้ง Wheel of Fortune กงล้อมหาสมบัติมี Emperor มีไพ่เงินเจ็ดเหรียญไม่งั้นตัวเองก็จะได้ถอยรถใหม่คือท่ามกลางที่คนอื่นก็เจ๊งกันน่ะ ชาวราศีมีนนี่รวยผิดหูผิดตาแบบ ตำแหน่งใหญ่ไม่ลองลงไม่ยอมลงเลยว่างั้น
ค่ะเดี๋ยวมาลุ้นสุขภาพค่ะ
รถรถไม่มันเล็กเกินไปแล้วราศีมีนน่ะ นี่ความรักมันขึ้นในใบที่สี่เนี่ยซึ่งสิบถ้วยอ่ะเป็น
ค่ะ อืม
มันคือไพ่ความรักที่ดีสุดเพราะฉะนั้นการงานการเงินความรักดีสุขภาพก็ย่อมดีทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็เรื่อง
เรื่องของโชคลาภ
โชคลาภก็ได้ Wheel of Fortune ละแล้วก็มิตรมิตรให้โชค ตัว Knight of Cups คือกัลยาณมิตรมิตรให้โชคทั้งงานทั้งเงิน
โอ้ ตั้งแต่เปิดมานะคะชาวราศีมีนเนี่ยดีทุกใบเลยนะคะ
ดีสุดดีสุด
ใช่เลยนะคะต้องแสดงความยินดีกับชาวราศีมีนนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีมีนเลยนะคะการงานเนี่ยก็คือจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็การเงินเนี่ย มาจากงานแน่นอนดีทั้งสองอย่างเลยนะคะแล้วก็เรื่องของความรัก ก็ดีไปอีกค่ะเพราะว่าไพ่เงินขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพจะได้สุขภาพก็คือสดใส ทุกอย่างตามมาดีนะคะเป็นไพ่ของครอบครัวไพ่ของการเฉลิมฉลองนั่นเองนะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภจะได้มาจากกัลยาณมิตรนะคะหุ้นส่วนคู่สัญญานั่นเองค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ขุนทองคะไลฟ์สด ไปสามราศีแล้วนะคะ
ครบสิบสองราศีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็ยังไงฝาก อันนี้เราแจกนะคะห้าท่านนะคะร่วมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเดี๋ยวเราต้องเอานำคลิปวิดีโอเนี่ยไปตัดลงใน V.3 นั่นเองนะคะ
ก็คือจะได้ดูทั้งสิบสองราศีทุกท่านครบบริบูรณ์เลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังสั่งซื้อได้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นปฏิทินของเก่าหรือของใหม่ความแม่นของหวยนี่ยังไงคะอาจารย์
โอ้ยอาจารย์บุญนี่แม่นมากเลยเพราะผมผมยังผมอาจจะดูหมอแม่นแต่ผมใบ้หวยไม่ได้เรื่องผมโดนกินทุกงวดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สนใจนะคะก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะเดี๋ยววันนี้ ต้องลาไปกับอาจารย์ขุนทองแล้วนะคะสวัสดีแฟนรายการทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านและ หวังว่าคงจะได้ติดตามกันทุกเดือนนะครับที่ช่องส่องทะลุฟ้า V.3 YouTube ครับ
ค่ะ